เกิดอะไรขึ้น แม่หมูพิมพ์ผกา Unfollow IG ทั้งนายและใบเฟิร์น แถมลบรูปคู่ทิ้ง กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนคลับพากันตกใจยกใหญ่ หลังจากที่อยู่ๆทางด้านของแม่หมูพิมพ์ผกา คุณแม่ของหนุ่มนายนภัทร ได้มีการ unfollow อินสตาแกรมของลูกชายตัวเองและสาวใบเฟิร์น อีกทั้งยังมีการลบรูปที่แม่หมูถ่ายร่วมกับสาวใบเฟิร์นอีกด้วย โดยทางด้านของเพจอรรถรสนั้น มีการแคปภาพข้อความที่แม่หมูไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมของน้องนายและสาวใบเฟิร์นมาโพสต์ลงเพจเพื่อเป็นการยืนยัน จากนั้นทางเพจดังกล่าวก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงสาเหตุเรื่องราวของการที่แม่หมูนั้นเกิดอาการน้อยใจทั้งคู่ ที่ไม่ได้ชวนไปสถานที่แห่งหนึ่ง ก็เลยเกิดอาการขุ่นเคือง ซึ่งก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือไม่ แต่หลังจากนั้นไม่นานทางด้านของเพจอรรถรสก็ได้ออกมาโพสต์ต่ออีกว่า แม่หมูพิมพ์ผกาออกมาบอกแล้ว ไม่ได้กด unfollow ทั้งใบเฟิร์นและน้องนาย คาดว่าเกิดจากระบบรวน เพราะคนที่ช่วยดูแลอินสตาแกรมไม่ได้มาในวันนี้ ส่วนประเด็นที่ว่ามีปัญหาอะไรกับใบเฟิร์นหรือไม่นั้น แม่หมูตอบว่าไม่มีปัญหา เพียงแต่คนเป็นแม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ เฝ้าดูได้อย่างเดียว ไม่สามารถพูดอะไรได้ โดยประโยคหลังนี้กลายเป็นคำปริศนาที่แม่หมูทิ้งท้ายเอาไว้ได้น่าสงสัยเป็นอย่างมาก ซึ่งแฟนคลับก็คงจะต้องคอยติดตามกันต่อไป หรือไม่ก็ต้องรอทางด้านของหนุ่มนายและสาวใบเฟิร์นออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์ข้อสงสัยดังกล่าวซะก่อน